Z T V.
บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทย จำกัดจัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้ทดสอบ Mercedes-Benz The New E-Class โดยมากับ สอง ขุมพลัง ทั้งในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินผสานพลังมอเตอร์ไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยี Plug-in Hybrid Generation ที่ สาม และรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลพลังแรง แต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยค่ะ Mercedes-Benz E-Class ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยยอดขายสะสมมากถึง สิบสี่ ล้านคันทั่วโลก และในประเทศไทยก็สร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง และครั้งนี้ทุกคนก็ได้สัมผัสถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกับการปรับโฉมใหม่ Mercedes-Benz The New E-Class ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของชุดแต่งที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูล้ำสมัยยิ่งขึ้น ด้วยแรงบันดาลใจจาก เอ เอ็ม จี Performance Model สะท้อนเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของรถยนต์รุ่น E-Class ภายในห้องโดยสารดีไซน์หรูหราด้วยการออกแบบที่เติมเต็มความสปอร์ต เบาะนั่งเพิ่มความกระชับในทุกรูปแบบการขับขี่ แม่นยำทุกการควบคุมด้วยพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตใหม่ สามารถปรับอารมณ์ของรถให้เป็นไปตามความรู้สึกด้วยไฟล้อมรอบห้องโดยสารที่เลือกปรับได้มากถึง หกสิบสี่ เฉดสี เปลี่ยนสีอัตโนมัติแบบเคลื่อนไหวให้เลือกได้มากถึง สิบ แบบ Mercedes-Benz The New E-Class คือยนตกรรมอัจฉริยะที่สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ใหม่สุดโฉบเฉี่ยว ใครที่มองหาที่สุดของความหรูหราและความสง่างามในสไตล์สปอร์ตเพื่อความเพลิดเพลินในทุกการเดินทางไปหาคำตอบได้ที่โชว์รูมและศูนย์บริการ Mercedes-Benz ทั่วประเทศไปกันได้เลยค่ะ